กล้วยน้ำว้าอบค่ะ เป็นสินค้าจากเพชรบูรณ์ ก็จะเป็นพวกมะขาม พวกกล้วย อันนี้เป็นเบรกแตก กล้วยทอดใส่ ผงปาปริก้า อันนี้เป็น กล้วยทอดสมุนไพร
แต่ก่อนชอบกินมากเลยแต่ว่ามันกินไม่ได้มันเป็นตอนนี้ฟัน แหมได้แต่หนมเลย แต่นี่น่ากินอยู่นะ นี่ก็กล้วยเหรอ
นุชนุชมาดูชิมดูดิมันไม่แข็งนะ
มะขาม
มะขาม มันก็ไม่เชิงมะขาม
กล้วยซอสมะขามและเผือกซอสมะขามค่ะ มีซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ